เย็นนี้เลยไหม
กว่าคน
ฮะ
จัดวันนี้เลยไหม
บางคนรู้จักคุณพลโอ้ยขอบคุณครับคุณสารวัตร
แล้วรอให้ลุงเข้าไปนอนก่อนแล้วค่อยจัด
คุณสารวัตรนะครับ
ลุงง่วงหรือยัง
ครับ
ฮะ
ป้าวางแผนนะครับ
นิกกี้หลานลุงพลไม่บอแมนครับบอแมน
ป้าวางแผน
ลุงบอกว่าลุงจะนอนไม่จัดแต่ป้าบอกว่าเดี๋ยวให้ลุงหลับแล้วค่อยมาจัด
พอเพียงคือสุดใจ นิกกี้ไม่ใช่หลานลุงพลนิกกี้เป็นหมาลุงพลนะครับนะเป็นสุนัขนะครับ
ครับ จัดแป๊บเดียวนี่
สุนัขที่ซื่อสัตย์
แป๊บเดียว
ของไม่เยอะ
นะครับ
เดี๋ยวเก้าอี้มาก็เรียบร้อย
แต่แล้วพรุ่งนี้จะได้ขายเลยไง
นะ
อืม
นิกกี้เพิ่งอายุได้ปีกว่านะครับ
ลุงไปนอนเถอะลุงเอ้ย
ปีที่แล้วนะครับ
โอจัดช่วยนะ
ตอนนี้เราไล่ลุงเขาไปนอน
อะไรครับ
ไปนอนเถอะลุง
ไม่มีอะไร
โอ้ยยังเพิ่งจะครึ่งชั่วโมงเองอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
นี่ไงลุงไปไลฟ์ในห้องพาห้องอีติปิโส
ลุงไปไล่ลุงไปไล่ในห้องอิติปิโส
ไม่เป็นไร ก็คือตอนนี้นะทนายขึ้นอยู่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมีคนเข้ามาซื้อ
ฮะ
ทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์อยู่ผม
อะไรขึ้นปูขึ้น
ขึ้น
อ้าวสมมติเราก็
พร้อมกันนะ
ชนกับเขาทั้งไหน
นะ เรามาไลฟ์แข่งกับปู่นี้ครับนะครับ
ชนสามเลย นี่ครับป้าแตนได้ของมาเดี๋ยวก็จะจัดร้านใหม่นะ
นะ
ลุงมาไล่หน้าบ้านเลยลุง
ปู พรุ่งนี้ครับลุงพลขึ้นไลฟ์อยู่นะครับ
ลุงมาไล่ใต้ต้นมะขามก็ได้
ป้าก็รอให้ลุงเข้าไป
ไหน
เราจัดห้องเนี่ยทุกคนจะรอจัดห้อง
นอนข้างในแกจะย้ายของวันนี้
มันเครื่องมัน ห้องช่องเดียวกันเดี๋ยวพี่
นี่ลุงมาไล่ข้างหน้าต้นมะขามเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดแต่พรุ่งนี้ต้องจัด
แต่ยังมียานอนหลับ
มันจะ